วันนี้เอาเท่าไหร่ก็
100
เป็นร้อยเลยเลยพี่
ได้ละ12เนอะช่วยกันพอกัน แห่เขานะ23ว่ะ
อ๋อโถ่ โน่น โอ้โหบินขึ้นมาเลยครับผม
พอแล้วเนอะไอ้เนอะ
มาแล้วโอ้ตัวนี้ซีนมาแล้วเนอะ
มาแล้วเนอะ
ว้าว แม่บอกนะจริง
เจอแน่วันนี้
ร้อย
คัดไซส์แน่ มาแล้ว
น้ำจาน
ขอสวิงหนะครับ ขอสวิงนะครับ
ไม่ได้ประกอบครับ เพียนครับ เพียนครับ
ทุ่นนะฮะเนอะ ลวดโพสลวดใส่ตีปะเกตเลยครับ
แน่นอน
ปลาทอด
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตกปลาที่พาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
พาเย้อ ร้องเพลง
วันนี้อยู่กับไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกน้ำมันรุงตุงสี
และอีโบเกิมกกตึงกกน้ำมาลงตรง
หายก็ตึงหาป้อเลยยังครับแน่
โอ้โห
วันนี้เปิดคลิปมาคุณป้อเปิ้ลก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วนะครับวันนี้ไอ้ไว้กับ คุณป้อนะครับทีมพายเยอร์ปานะนะมากันในห้วยในดอยนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำพี่ใจคำว่าตอนเนี้ยแรงมากนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำทำนบปลาหรืออ่างเก็บน้ำห้วยเดือนะครับเนาะที่เปิดกันในรอบฤดูแล้งปีนี้นะครับเนาะซึ่งน้ำค่อนข้างแห้งนะครับที่นาๆได้หันนะครับแต่บรรยากาศยามเช้าครับยังสดชื่นเสมอนะครับ จะมีเธอตื่นมาพร้อมเช้าไปสู้กับงานนะครับเนาะก่อนวันนี้ถ้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กลิ้งดิ้งดิ้งดิ้ง
แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับเธอครับ นะเรื่องอื่นมาบ้างด้วย
เมื่อไหร่
ซีฟถึงเราไปเลยเนี่ย
กำลังได้7ไม่เอา 100นะ
เจ็ดล่ะ วันนี้เอาเท่าไหร่ก็
100
เป็นร้อยเลยเลยพี่
โอ้100นะไอ้ไปเอามาอย่ามา6 7 4
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ เราเตรียมอย่างกันมาห้องและที่สำคัญวันนี้เราแก้เกมกันเป็นอย่างไรมีเพื่อนร่วมทางกันอย่างไรห้องแต่ที่แน่ๆวันนี้อีบอจะซีฟแล้วเนอะ ไปเราไปดูกันดีกว่าครับไปโห คุยกับช่างเพื่อนได้อย่างไรฮะ
คุยเนี่ยอย่าง8 8แล้ว
โหก็แล้วอย่ามาปิ้นหลังกำเดียวและหันหลังกำเดียวไปได้นี่นะ8นะเอ้ยครับผม
8 8 8 8
สวัสดีครับ
ก็จะมานั่งไกลกันได้ไหม
ปากกายตัวใดครับมันติดกับละจ้องมันเตอร์ครับ
อ๋อครับวันนี้ดูนะดูครับนี่ วันนี้คุณพ่อมาจอมเป็นอย่างคุณพ่อวันนี้อะไร
ลิวส์
ต้องมีตัวเอสด้วยกัน
เราต้องเอาเอสเลยเพราะว่า
วันนี้คุณพ่อจอมเป็นชิงหลิวระยะ 3.6 นะครับนะนี่ เหยื่อที่วันนี้ครับที่คุณพ่อได้ยำไปแต่เช้าครับนั่นนี่วันนี้เขาเลือกใช้กับเป็นเหยื่อตกปลาของ AB Fishing แต่วันนี้เขาเลือกใช้กับเป็นโปเต้
Freezing โอ้วันนี้เอาโปเต้มา
ใครไม่เต้แต่โปเต้นะครับส่วนนี้เป็นสูตรเหยื่อตกปลาสูตรกุ้งเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็สูตรเนี้ยไปใช้กับที่เอาปอกกล้องเอาอะ
วันนี้นะไอ้ก็จะเป็นโปเต้เหมือนกันนะครับนี่ กี่ตัวละ
2ครับ
ยังไม่เดียวกันจ้องมามีแล้ว
มีแล้วมันตาฮะว่าแล้ว
ไม่มีแล้วจ้อง ว้าวนั่นนะครับ วันนี้ซึ่งคุณพ่อไป10ตัวไอ้ไว้ยังไม่ได้สักตัวนะครับวันนี้ไว้ใจกันเป็นหน้าดิน4หลังนะครับอาหารที่เรายำกันไปแต่เช้าแน่มันจะเป็นสูตรเยอะมาหอยอีกนะครับผมว่าวันเนี้ย อ่างไหนมันบอกว่า ป่ายังมีไซส์อยู่นะครับอาทิเช่นนวลจันทร์แล้วก็ยี่สกเนาะแล้วก็ป่าจีนที่พอจะ เป็นโทฟี่แล้วก็มีไซส์ในนี้นะครับซึ่งก็เตรียมมา4หลังนะครับแต่ละหลังก็จะมาเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเบาหนักเบาหนักสลับกันไปนะครับแต่ก็จะเป็นหน้าดินครับแต่การเปิ้ลครับพอนะ หวดแล้วพอนะ ก็ไล่พูดคุยดิกๆอ่ะ ก็ไล่พูดคุยดิกๆอะไรเพไม่ได้คุยเสื้อมาอู้อ่ะ
ใส่แคบหมูใส่แคบหมู
สักแค่หมูมั้ง โอ้
11 11โอ้โห
โหนี่มีไซส์
โอ้นี่มีสายเนอะ
โอ้
โอ้
โหยายเนี่ย
โอ้ไว้อันนี้เฮ้ยอันนี้ยังแควนหน่อย
ป่ะ
อ่ะ11 11
ตะไหนนะก็
11
11ล่ะ
จะโกยนะเอา100เดียวนั่นแหละ
ไม่ได้เอาตะไหนก็
100เดียวแต่
เอาแต่อู้เห็นกันมั้งตะไหนก็
100เดียวแต่
11แล้วนะครับคุณพ่อนะครับลายดินหน้าดินลายปูนก็ค่อนข้างที่จะกินจันเลยนะครับนะก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับมาจ้องกันเยอะพอสมควรนะครับเนาะ
วันนี้ส่วนตัวป้อนะตัวเบ็ดวันนี้ป้อใจ ยาโมโต
แน่
ยาโมโต
วันนี้ใจเป็นยาโมโต้ขอเบอร์น้อยนะครับที่ใจกับชิงหลิวกำไม่ดีกับไปสั้นไง
ยาโมโต แม่นแล้วอ้าว
แน่นะครับวันนี้นะครับวันนี้คุณปอเลือกใจเป็นขอน้อยเนาะเบอร์
ขอหน่อย
หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่ง
แทบจะน้อยนะครับเนาะวันนี้ก็จะเน้น ไหลเงี่ยงหน่อยนะครับเนาะ
เนี่ย อันเนี้ยจะเอาเป็นร้อย
ฮะ
จะเอา100 ตัวกำลังได้11อยู่
แค่ไก่ก็ตายได้เลยเนาะนี่เนาะ
บดโถขณะกำลงมาเดินลงมานี่ก็เดียว
นี่นะครับ
กวักละ
ดอนะครับนายแล้วครับนายแล้วครับวันนี้นายครับ
เป็นตุ้นห่วงครับ
เอเล่วันนี้ผมเป็นตุดห่วง
ครับผม
ยาโมโต้มาเฮ้ย และกาดมาเฮ้ย
ของแท้
นี่ เรื่องอื่นมาแว่ครับนั่นแหละ อีบ่อลงไปเนี่ยผมจะให้ดูอ่ะ ผมจะอู้เล่นนะคนนี้ อากาศมีตลอดนะครับ โอ้ไปแว่เลือกวันนี้เลือกที่จะใช้เป็นเบอร์ใหญ่แน่นอนป่ะเนาะเบอร์หนึ่งเนาะ
แม่นเบอร์หนึ่ง
ก็แต่จะหันเป็นเบอร์ไซส์นิ้วๆเนาะเป็น 0.5 0.
เบอร์ศูนย์
นี่เนาะ
แม่ละวันนี้ขอใจนิ่งก่อน
เพราะวันนี้ป้อก็หวังผลได้แปะใหญ่เหมือนกันนะครับ สภาพน้ำวันนี้ก็ค่อนข้างที่ตอนเช้าก็ยังมามีลมนะครับน้องแน่ๆครับนี่ รายการ จริงเซลสำหรับวันนี้นะครับชุดตรงหน้าดินนะครับวันนี้ว่าขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีท่านหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับเอกกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเนาะก็วันนี้นอกจากใจหาหน้าดินเขาเองแล้ววันนี้เขาก็เลือกใจ นี่เป็นตะขอเบ็ดพวงนะครับเนาะ ของ AB Fishing นะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสประกอบไปแต่เจ้านะครับนี้เลือกใจเป็นเบอร์7แล้วก็เบอร์8เนาะจะมาใจเบอร์น้อยเหมือนป่อเนาะซึ่งเขาอาจจะเบอร์ใหญ่หน่อยว่าก็จะมาหวังผลระยะยาวนะครับในการ แห ยี่สกกับนวลจันทร์นะครับนี่ดู แล้ววันนี้เราไปดูก่อนว่าใครจะได้ลิงลิง
แล้วผาจะได้ล่องล่อง
ไปดู
ไปพอ
ไป ทุน
โอ้ หุ้ย ล่องมาล่องลิงลิงหัวแล้วเนี่ย
แมนเฮ้ยว่าวันนี้เนี่ย
11แล้วเนอะ เริ่มง่ายมาละง่ายมาละง่ายมาละ12 12 12
นั่นไงสวิ
อันนี้ตัวใหญ่นะ อันนี้ใหญ่น้อยอันนี้นะ ใจได้ละ12เนอะช่วยกันพอกัน
ลุยต่อ
ลุยต่อ
นะคนไหนที่กระเตยหาคุณป้อนะครับวันนี้เอาคุณป้อให้เต็มอิ่มไปเลยเนาะใช่ป่ะ
อิ่มไปเลย
ฮะ
วันนี้จะจัดมารที่ขวางอยู่นี่ เอาจนเกลี้ยงลึงหมด
เอาละเอาละมาเกี้ยงลึงไหมฮะละเกี้ยงลึงบอก
มา
ยอเต็มแน่ป่ะนะ โอ้ทอนแล้วเนี่ย
พญาทั้งนั้นเนอะทั้งลูกมันนะพอนะนี่
แม่นได้ป่ะเฮ้ย
13 13
ตอนนุ่มหมุนป่ะ
13แล้วเนอะช่วยนับช่วยป้อพ่ออีป้อเป็นคนขี้ลืม จะร้อย เฮ้ยใหญ่หน่อย 14
กับลูกหมุนเนี่ย
14
เอาเสียงให้แล้ว
15
อะไร ลูกหมุนน่ะ
15แล้วกว่า15
ใช่ครับ
ปะโถ
16
ปะโถ ลายบ่เฮ้ย
16แล้วฮะ
มัน ปลาทอดแต่
16แล้วเนาะ
อ๋อบะสูดสายมันเลยโผล่สูดบ่
ถ้าไก่แล้วมันก็ไปจับซะฮะ
แหะแล้วเนอะแหะแล้วเนอะ
แห่17อ่ะ
มาดูอาการทุ่นของคุณปอนะครับเนี่ยว่าทำไม มัน นะ
มันลงมาได้มันอ้าปากรอละฮะ
เอา นะฮะ ดู
โอ้
อุ้ย ตัวประมาณเอา เกินลงไปเนอะเกินลงไปเนอะเกินลงไปเนอะ อ๋อโถ โดน โอ้โหบินขึ้นมาเลยครับผม เพพี่
11
โตยไปดูอาการทุ่นอีป้อกันต่อครับแน่ๆครับ18ตัวแล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ให้ถึง50อยู่แก
พาเขาตอน50
ดอก อาการ36คือดีขนาดนะครับนะ มันมีเงานะเปล่าเนาะ
มาเงามาเงามาเงา
จะเอาถึง50เมื่อเช้าเนี่ย โอ้ไว้สุดดอกกันอย่างนี้เลยเนาะ ดอก โดน
โอ้
โอ้ยหลุด
ลูดอันนี้ง่ายนะ
ฮะตัวนี้อย่างเหรอ
ตัวนี้ง่าย ถ้ามันลูดมันดึงง่าย
แล้วขึ้นแม่เหรอ
นิ้ว
ดอก เอาละ รอบนี้นะแม่จุ่มแง้มแน่นอนพอไปขึ้นรูดเนอะนอกข้อมันดี นอกข้อมันดี โอ้โหแน่ๆครับ มันมีเงานะครับสภาพนี้ มีละลวดละ โอ้ถอนหมด
โอ้
โอ้ถอน อีน้ำเหลือ วืดโอ้ถอน แหว
มีละ ตอนมันถอนที่เขามาเอาได้อยู่
เออ
นั่นแล้วแนว
มันนึกว่ามีเนี่ยเอ้ย
ได้อยู่
มีฮั่นแล้วแนวถอน
เอ๊ ยยังใหญ่เนี่ย19
เก็บ
เริ่มคันละเป็นเรื่องละ
เราจะอิ่มโอ้ย
คันละเนอะ โอ้ โหโดนแล้วโอ้นี่ไงเนี่ย
เอ๊ ะคอย แซวอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
โอ้ นี่อ่ะ
22
แห่เหรอ
แห่เขานะ23ว่ะ
แห่นี่เบ้ยแม่มองไว้
ลมมาดิ
นะ
ลมมาดิ
ก็ได้ละ
24
นะ โอ้ลมมาแล้วเนอะนะครับ แต่ก็เป็นอุปสรรคปัญหากับเจษฎาครับ
บาย
กี่ชาตินี่
เอาละ ขนาดลมมาแล้วนะ สวนลมไม่ไหวแล้วสวนลมเนี่ย
เอาสิ
ถ้ามาทางขวาหน่อยเอาละเอาละ
โอ้มีซ้ายเรื่อยๆได้ แฮ่ บ่
ลองดูไอ้
ยังใหญ่น่ะเศร้าแห่ว่ะ
ใส่แน่ไม่ค่อยลงอ่ะ วิดวิด
ใหญ่นี่แบบนี้นี่นะ เอาคนห่อถุงอันโจ่งอ่ะ
โดนโอ้หลุด
โอ้ โดนตั้งแต่ลูกเลยอ่ะ
ตีบที่เก่าสักเตื้อเพิ่งไม่ได้แปะแหน
อันนี้มาเข้าใจหรอ
อันนี้ปล่อยแล้วเก็บ
26เกิง
เตรียม เตรียม
โอ้
เนี่ยของเตะ เนี่ย
27
ไปบอกมา
ยื่นได้แกกลับมา
เดี๋ยวเนี่ย
ไปบอกมาให้โดนเดือดอะไร
27บะกว่า
น้อย อ๋อ
เนี่ยดอ เอาดอ เอาดอดูเอานี่
โอ้อย่างละไง
ปวดหูเงียงละแง่ง
เนี่ยคลิปนี้ชั่วโมงแปะไว้ให้อย่าไปต่อเลยดึมตัด
น่าจะได้หัวเงียงละแง่งเป็นใหญ่นะครับ นี่ผมตั้งไม่แต่ให้พ่อนะแต่วันนี้คือที่มีรู้เนี่ยผมอยากให้พ่อโดนคือโดนแบบมีไซส์ใหญ่เนาะ นะครับก็เลยตั้งเป็นหนักหน่อยนะครับดอก บรรยากาศสวยงามนะครับ ดอ ดอ เมีย
เนี่ยละไปละ
เมียอะไร ปวดโห
ไปแล้วเรียบร้อย
ปวดโห
จอมแล้วเนี่ยเกือบเป็นระยะจอมมันนะขึ้นมาหน่อยเป็นระยะจอมละ
ดอก
มันตีนอน
สวยงาม
ประเด็นเนี่ยมันตีนอนเพราะมันตื้น มันแค่ไปแสงมันนะ มานี่มา
เอ้า
ตรงนี้เอาละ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 
เพียมันถอน
เดี๋ยวมาเอาขึ้นเถอะ เจ้า
เอ้ย
ลมมันดีแล้วเนอะ
อ๋อ
เหรอ28ว่ะ
เนี่ยมันจะสวิง เนี่ยมันเนี่ย
โอ้ที่เต้นอย่างอีกวะรอรอรอ กำลังได้30กำลังนะ
ว้าว การนี่ย่อน การนี่ย่อน การนี่ย่อน
ได้
การนี่ย่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ของเต้มันต้องอย่างนี้แกเนี่ยอะไร เนี่ย ย้อนมาได้มีสักอย่าง ตอนนี้แน่ดินง่อมครับมีแค่อีป้อควีนอย่างเดียวนะครับไอ้ว่าอดใจไม่ได้ มาเล่นชิงหลิวมากู้อีป้อครับ
ดักปี
แน่ดินดักปิ้งอีป้อควีนมันข้ามไปเลย
ป้อปวดแขนนะ
เห็นว่าวันนี้เลิกปุ๊บนี่ได้ไปซื้ออันนี้คืออีป้อแล้วนะ
ซื้อน้ำยานวดแขน
น้ำยานวดแขนนี่ได้ซื้อเนี่ย หลังจากที่ลมมาตอนนี้เขาย้างไทยกันไปสักพักนะครับเพราะว่าตอนนี้อุปสรรคลมมานะครับน่าจะได้ยินเสียงลมเนาะ คือลมแบบลมมาเยอะมาก แต่นี่พูดถึงจะ50ได้แล้วเนาะป่ะเนาะ
นี่แหละครับพอทุนก็มาค่าหารแค่
บอกว่าพูดถึงว่าประเดี๋ยวจะ50ได้ก่อน
ก็49
ฮะ
49
ประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ40ปลายเนาะ
กำลังจะ50ก็เดี๋ยวก่อนนับโจ้กันหนึ่ง50
แต่มันบัดจ้าอย่างเช้าแล้วนะครับตอนนี้ลมเนาะ
ลมมันมาขจัดตะกี้มันเกินอ่ะ ตะกี้ใจสี่หลังอ่ะ
เนาะ เอาครับ มองมา ดู ป่าน้อยป่านิดซูนไปไว้ให้หมดได้
พอดีๆ ป่าจะไม่ห้ามไปอย่างอื่นแล้ว แรงดีๆเพราะว่ามันขึ้นน้ำถามว่า
ขึ้นน้ำนะครับดอก
ก็ถ้ากลางคุยนะแก
อ่ะเฮ้ย
ตอนนี้51
มา
เอาแล้วเนอะ51แล้วเนอะ50บาทนะ แม่นแม่น
เฮ้ยกะ
51 50บาทนะ
ตอนนี้มาเกิดตังแล้วนะครับเขาหวังใจไว้150
เจ้าโลไว้ไหนแห่อะไรไหน
โอ้แห่เสียงโอ้ลง
มาแล้วลงมา
พอเปลวลมนะ
นะว่า
พอเปลวลม
เป็นฟอยเลยวะ
เนาะเนาะ
ดู เปลวลมดูเปิดไฟนะ
ไฟนี่แล้วเขาพอจะมาหารนี่แหละ มันไปเลิก
ปดโถ
เนี่ยได้มาหรอ
ตอนมันปุ้งนะค่ะ
ก็ตอนปุ้งนะแกโอ้ก็นี่ยังบอกไฟหมื่นวะ โหมันปุ้งกันเลยยังบอกไฟหมื่นอยู่เพิ่นแข่งกันอ่ะ
นึกว่าห้วยแหลนนึกว่าแข่งบอกไฟห้วยแหลน
เขาก็นึกว่าขวายมาใกล้กลมตอนเขานึกว่ามันจะแบบ คาดซ้ายเนาะ แต่มันเริ่มมีลมเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาคัดซ้าย
ไปแล้ว ลงน้ำ
เอาเลยครับ
โอ้ใหญ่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  เย้
ชักเม็ดหัวกระกอง
ใช่กันเป็นยังมาเลย มา
มาครับมาเลยครับนั่นฮะอันนี้เอาให้ เอาครับ
ใหญ่ครับโอ้โหพุ่งมาเลยอ่ะนั่นนะครับ
อันนี้ปลาตับเอียนครับ
ชโลแม่ก็ฮบเบสอย่างมาตุ่มลงไปในน้ำนะสื่อ แป๊บมันมดแต่ตัวเดียวแหละใช้ได้เลย หน้าดิน
โอ้อันนี้ใหญ่
ใส่นี่ใส่นี่ ลายตลกตลกนะ
อันนี้ใหญ่เลยไอ้กี่วะ
จะปตลกได้ได้อะไรมัน เอา ผ่านมาเท่าไหร่แล้วปอกันนะแกลองยกกันเลย
ปอ กำลังจะเปลี่ยนอาหารครับนะกระเพียนโหดโล่นตัว
เอ๊ะยังมาแห้งได้มาตั้มตัวบะเล่นบะเล่นอ่ะ
นี่ครับนะอ๋อ ผมกำลังจะเปลี่ยนอาหารไซส์ใหญ่เลยนี่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เอานะ
มาเสียแห้งเดียวแม่ มาเสียแห้งเดียวแม่ดินมาไหลหรอ
วันนี้มาเสียแห้งนะครับเตี้ยหน้าดินไปหลายหลังครับนะ ตัวนี้ จะใหญ่หรือตัวตะกี้หน่อยนะครับเนาะ
งูคือข่วง
นี่ โอเค สอง สวยมาแบบไม่ตั้งใจ อ่ะเปลี่ยนอาหารหน้าดินกันต่อครับนะ อะไรอย่างโยกออกมาเปลี่ยนนะ ตอกไปเลยเมื่อกี้ ผมก็ยังงงเหมือนกัน รอบนี้ไอ้ไว้ลองตีปากไก่นะครับ ประมาณนี้ เจ้ากับมกเอี้ย
เดี๋ยวเขาลูกปลาเลยอ่ะ
ที่บอกพอแล้วเนอะไอ้เนอะ
มาแล้วโอ้ตัวที่50มาแล้วเนอะ
50มาแล้วเนอะ ตะกี้51
ตัวที่50มาแล้วเนอะพ่อ
มาแล้วมาแล้วตัว50มาแล้วตะกี้51นะมาได้50ได้ละโอ้50เอาเนี่ยขนาดมันนะดู ขนาดบ่พอนะอันนี้บ่พอนะควิดเลย
อ้าว ช่วงนี้ป่ออีดแล้วนะครับแปดตัวที่50มาขึ้นสักเถอะ น้าไอ้เลยมาชิงแปดตัวที่50ขึ้นนะครับตอนนี้ครับน้าขอวันข้ามมา
50ขึ้นแล้วหรอ
วางข้ามนะวางข้าม
วันข้ามดีๆวันข้าม
บอลข้ามนะวันนี้ สุดยอดเลยนะครับ
ประเดี๋ยวนี้51แล้วนะจะเอา52
ง่ายไปเลย
50ได้แล้วจะเอา52แล้ว
52แล้ว
อ๋อเอาตัวที่52
มาได้เอา53ก่อนแล้วพอแล้ว
นั่งนะนั่งพ่อนั่งเต้นไอ้เลย นั่งให้ละเอียดนะ
ชอบเหยียดกับพ่อ
พ่อเขาไม่จะได้เหยียดอะไร
ผมยังปวดหมดอ่ะ
นี่ โอ้
แปนแล้วก็นึกว่าจะเน็ต เหมือนกัน
ควีดอี้ป่าป้ากับเจ็บปากหมดกับน้อง เออ ควีดอย่างนี้ป่าป้าเอามาพอเกิน10 กิโลล่ะ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เจ้าของบอกออกช่อง
ได้อยู่เลย
ได้
ได้สุด นั่นหรอ ฉันเบอร์หรือเธอแวว ฉันเบอร์หรือเธอแวว
งอพอ
ใช่ใช่พูดแกบอกอีมัน
นี่ที่ใส่เสียแอด เจลเวล
ก็แค่
เอา
โอ้ปลาตัวที่50
52
ขึ้นมาเลย
โบะ
ไม่ได้ตั้งใจนะครับ น้องๆไอ้มันได้ตั้งใจเด้อ
อ๋อตอนนี้เวลาล่วงเลยเข้ามาใช้เวลาเมินนักแก่นะครับนะครับนะ
เติบโตเห็นเนาะ
เดี๋ยวสกาวให้ได้เก็บพวงกันเนาะนะครับวันนี้จริงๆอยากจะอยู่
เตามืดเนาะ
จริงอยากอยู่ตอนมืดครับเพราะสาวเอ็นมามีเขาเลยอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเลยต้องประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะถ้าหากใครมีสาวเอ็นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งด้วยกิ้งก้องก้อง
เพื่อที่จะได้บอกเอาสาวเอ็นไม่เอาบ้าเอาได้ไง
ผายพี่ฮันทำใจเอา
แน่น นี่เหรอ
ว่า one two three four five
อะไร
ผมเป็นเพลงละ
วันนี้มันยังมาม่วนมามีอะยังมากวนมันก็ม่วนแต่เฮา เสียท่าลมมันแห้ง มันแห้งถ้าว่ามันเบาๆ ป่าน้อยกินแล้วนะหมู่เฮาตะกี้เฮาได้52 ตัว
ตัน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 
ป่าอื่นเฮาก็ยังบ่เอา วันนี้เฮาก็ตึงบ่กลัว
เต็งตันเต็งตัน
เสียท่ามาหาปันตาย
ไม่ไหน
ขี่มาเอิ้นว่าไอ้เง่าทั้งหลาย ถ้าหาเจอหน้าคิงเมื่อใด
แต่
ถ้าหาเจอหน้าคิงเมื่อใด
จะตีกัน
มาห้าปันตายจะกำเกือบโล้นไป
อ๋อนึกว่าแน่แต่
ตัวพายนั้นนะตีตัวมัน
อู้เรื่องปากอ่ะ
วันนี้เฮาจะเอาปลาหลาย ปลานิลปลาน้อยปลาใหญ่ เฮาจะเอาแผ่วปลาตาเพียน
ตันตันตัน
ปลาขาว ตาโมก ปลานิล ตัวใหญ่ ตัวน้อยเฮาตึงบอกว่าพายจะเอาปลานิลตัวใหญ่
ตัน ตัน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 
ปลาน้อยจะเอาไปทอด จะเอาไปทอด สบาย
ฝากไว้ตัวกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ไอ้แง่ว
ไอ้แง่วไอ้แห่ปันไตคิดมาเอิ้นแห่อย่างนั้นเมื่อเจ้าเป็นแห่ปะแน่คีน่ะแห่จะกล่อมเกือบโลหลงชื่อเพลงอย่างมันยาว
ปลากินเนื้อผมเนื้อปลากินเนื้อบ้า
เอาสั้นๆเนี่ยยาวแล้ว
นี่เหรอแต่เนี่ยซุปเปอร์นับประกวดอีป้องไม่นี่แล้ว
เปิดใจอย่าง
อีป้อยโล่นก่อน
กับอัลบั้มไอ้หนุ่มชิงหลิวผลงานเพลงดีมี
เอาชื่อเพลงสั้นๆ
มีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
คุณภาพ อีกแล้วครับท่าน ไอ้เงาไป53ตัว
ห้องใหม่อะไร ห้องเพลงใหม่มั้ง
เก็บของกันที่เป็นเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ
เฮ้
วันนี้การพูดสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปตัวเดี๋ยวเรามาดูผลงานป่ากันดีกว่าวันนี้
โอ้บุญมีผีโพด
นั่นนะครับ
ได้แต่ได้ว่าพอเนาะ
ก็ถือว่ามีไซส์ป่าสูนกันเนาะ ก็ถือว่าได้เยอะกันพอสมควรนะครับนี่
กะอย่าไปอย่างใดเนี่ย
ฮะ
กะอย่าไปอย่างใดก็
แกไปทอดกะ
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนอาหารใจดีครับสำหรับอาหารของ AB
ฟิชชิ่ง
Fishing และวันนี้ตัวเบ็ดนะฮะตัวเบ็ดลูกหมุนนะครับของพี่ชายของผมนะครับที่ส่งมาให้กันได้ใช้กันตลอดนั่นคือแบรนด์ของยาโมโต้นะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
แม่นคือ ยาโมโต้ กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กลิ้ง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 ก
แจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพาเย้อกันตวยนะครับ วันนี้ไว้โอ้โห โก๊กตึงโก๊ก มารูตุซี
ไล่บอกเกิบโก๊กตึงโก๊กมาลงตรงซัว
รวมกับน้าๆทุกท่านที่มากันวันนี้ ณ อ่างทำนบปลา ลากันไปก่อนครับผม
ครับผม
นักตกปลาขี้เขี้ยวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปบอ
ไปแล้ว เต็มที่